โครงการ Life is a gift ร่วมกับบริษัทบางเขนฮอนด้าคาร์ส์จำกัด จัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุขึ้น ณ มูลนิธิธานุเคราะห์ สถานพักฟื้นคนชราบางเขน เพื่อมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับผู้สูงอายุ บรรยากาศภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เราไปฟังจากผู้ดูแลโครงการกันค่ะ
โครงการ Life is a gift เนี่ยค่ะก็คือว่าเรามองว่าคนในโลกนี้ค่ะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคือมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเพศใดอยู่แห่งไหนอายุเท่าไหร่ Life is a gift เนี่ยให้ความสำคัญกับกลุ่มคนผู้สูงอายุ เราจึงไปจัดกิจกรรมที่บ้านเขาบ้านพักคนชราศูนย์ต่างๆ เพื่อให้เขารู้ว่าเรายังคิดถึง นะคะแล้วก็ใส่ใจท่านอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบว่าแบบคือท่านอยู่ที่นั่นแล้วก็ปล่อยให้ท่านอยู่ที่นั่นไปตลอด เราก็จะเข้าไปทำกิจกรรมหรือความบันเทิงมอบให้กับท่าน นี่คือเป็นเน้นๆเลยค่ะเป็นคอนเซปต์ของเรา แรกเลยคือเราคิดถึงพระองค์ท่านรเก้าเราก็จะร้องเพลงพระราชนิพนธ์อันที่สองก็คืออันนี้คือเป็นไฟล์บังคับเลยนะคือขาดไม่ได้เลย พวก Golden Song เพลงเก่าๆอะไรประมาณนี้อันที่สามก็จะเป็นพวกเพลงแบบที่มันครึกครื้นให้ท่านอยากจะมาเต้น
ชื่นไทย หวานได้จะปานเสียเลง ในสาม จากที่วิมาน ประทานกล่อมใจ น้ำตาลงอาบแก้มสายลมแรงพัดผ่านมา นาฬิกา บอกเวลา ได้เพียงว่ายามตา ใจใจก็คิดอะไรอยู่ มันคงไม่เจ็บเหมือนคนใจแข็งที่คอยยื้อแย่ คนจนมันก็คงไม่เจ็บ ใจไม่เจ็บ นายจึงแพ้
จริงๆบางเขนฮอนด้าคาร์เนี่ยเราร่วมกับโครงการ Life is the Gift เนี่ยมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว เราเห็นว่าเป็นโครงการที่น่ารักมาก ขอชื่นชมเลยว่าเขามีจิตอาสากันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะเข้าร่วมในทุกๆซีซั่นที่สามารถจะทำได้ก็ยินดีค่ะ วันนี้มีหลายอย่างเลยค่ะ เราก็มีทั้งเล่นเกม ร้องเพลง แจกรางวัล และมีอั่งเปาให้กับทุกๆท่านด้วยเพื่อเอาไว้ใช้จ่าย ในยามจำเป็นนะคะ
Gets kick.